อัปเดตสต็อกรถหน่วยงานปลดระวางกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นเจ้า Toyota Camry ค่ะ All New สองจุดศูนย์ ตัว G รถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเลยนะคะ ตัวรถนะคะ ได้เป็นตัวรถสีเทาสวยๆแบบนี้เดิมๆจากโรงงานออปชั่นด้านหน้ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะ ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะคะ ไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมเดียวกันเลย เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีไปให้กันเลย สอง จุดนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ Toyota เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันเลยนะคะ ช่องลมนะคะ ได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ตัวล้อนะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กแล้วนะคะ เดิมๆจากโรงงาน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นพับปรับไฟฟ้านะคะ ตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นไฟเลี้ยวตรงนี้อยู่นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ มือเปิดนะคะ ได้เป็นมือเปิดแบบ Smart Entry นะคะ ภายในคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังตึงๆเลย ไม่มีรอยฉีกขาดรอยย่นเลยนะคะ พวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงโทรเข้าโทรออกจากตัวพวงมาลัยได้เลย จอวิทยุเดิมจากโรงงานเกียร์แบบออโต้ แอร์ออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ Econ Mode นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะ ป้ายแดงนะคะ เปิดตัวล้านสี่นะ ป้ายแดงเปิดตัวล้านสี่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพันบาทเลยนะคะพี่ แต่ที่บริษัททออโต้เพียง สบายกระเป๋าสุดๆเลยนะ สบายกระเป๋าสุดๆเลยนะน็อตเดิมๆจากโรงงานทุกตัวนะคะ พี่ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะเลยนะ ไม่มีรอยแกะเลยนะ พี่ไม่มีรอยไขเลยนะคะ กระจกนะคะ ปรับลงออโต้ทุกบานเลย สวยๆแบบนี้เลย คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะพี่แทบไม่มีรอยการใช้งานจริงๆนะสวยๆเลยนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำเช่นเดียวกันเลยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังตึงๆเลยสายรัดนิรภัยมาให้กันจุกๆถึงสามเส้นกันเลยนะคะนี่ตัวพรมนะคะเป็นโลโก้ของตัว Camry ด้วยนะคะ แล้วก็แยกแอร์นะคะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าแอร์จะไม่ถึงนะคะแอร์เย็นถึงเย็นเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะคะนี่สายที่ชาร์จนะคะ มีไปให้ถึงสองอันเลยนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่เบาะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะน็อตเดิมๆนะคะ พี่จากโรงงานทุกตัวเลย จากโรงงานทุกตัวเลยนะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับแน่นอนนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วนะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีไปให้ สี่ จุดเลย กล้องมองหลังติดตัวรถมีมาให้นะคะ เป็นแล้วก็เป็นตัวโลโก้ของตัว Camry นะคะ ได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราพาไปดูในห้องเก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ได้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ได้กว้างๆแบบนี้เลย โช้คตัวนี้ใช้งานได้จริงนะ ใช้งานได้จริงนะคะ ไม่มีรอยกระแทกนะ ไม่มีรอยกระแทกเลยนะคะ พี่รับประกันโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะ นี่ ไม่มีรอยขยับเลยนะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ กระจกแท้นะคะ จากโตโยต้าทุกบานเลยนะคะ พี่ กระจกแท้จากโตโยต้าทุกบานนะ นี่ ตัวนี้ได้เป็นโฉมหน้า minor change นะพี่ ได้เป็นโฉมหน้า minor change เลยนะคะ นี่รับประกันโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะ เพราะว่าดูจากโครงสร้างด้านท้ายแล้วนะคะ รับประกันได้นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวจริง ๆนะคะ พี่ ตรวจสอบได้นะคะ เลขไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะสำหรับแม่แรงยางอะไหล่นะคะ อยู่ครบถ้วนหมดเลยนะคะ ยางจะอยู่โซนด้านล่างนะ ยางจะได้เป็นแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่อ่าหากพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลย ออปชันข้างประตูคนขับนะคะ คือครบหมดเลยนะ คือครบหมดเลยนะคะ ออปชันคือครบหมดเลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะได้เป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ปุ่ม Engine Start นะคะ อยู่ด้านขวามือเลย อยู่ด้านขวามือสวยๆแบบนี้เลยนะ ไมล์นะคะ วิ่งไป หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเลยนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ จะได้เป็นตัวห้องเครื่องที่ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลรั่วซึมแน่นอนนะคะ จุดแต้มสีของโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะ อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ จุดแต้มสีโรงงานนะ อยู่ครบทุกจุดเลยโช้คนะคะ ใช้งานได้จริงเลย ใช้งานได้จริงนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ ใครที่กำลังมองหา Camry นะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำมันเบนซินล้วนนะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ หากพี่ๆท่านไหนที่สนใจ แดงเปิดตัวล้าน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพันบาทเลยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนที่สนใจ รีบติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สาม หรือว่า inbox ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ